สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันในคืนวันพระ เป็นความฝันของคนอื่นนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันเห็นนาฬิกากลมแขวนไว้เห็นเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสองเข็มยาวชี้ที่เลขหกบอกเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทียังฝันต่อเห็นสุนัขสีดำนอนตายหัวขาด จากนั้นเดินต่อไปเจอแม่ลูกเห็นเขามีเหาเต็มตัว เห็นแล้วน่าขยะแขยงมากเลยต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ากำลังเดินทางกลับจากทำงาน แล้วแม่นำสร้อยคอเงินท้าวเวสสุวรรณมาคล้องคอให้เป็นเนื้อสีดำอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสาม ทะเบียนรถที่ขับในฝันคือ เก้าห้าห้าศูนย์ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ขับรถคุณลุงแถวบ้านแต่ไปไม่ถึงจุดหมาย ขับเหยียบคันเร่งไม่ขึ้น เห็นแต่หน้าปัดมีตัวเลขสีแดง ท่านผู้ฝันไม่ได้บอกรายละเอียดตัวเลข แต่ให้ทะเบียนรถที่ขับในฝันคือ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้เอาเงินให้คนอื่นหลายคืน คืนแรกฝันให้เขาสี่แสน คืนที่สองฝันว่าต้องให้เขาหนึ่งร้อยสิบแปดบาท แต่ว่าในฝันท่านได้ให้เขาไปเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้าย หนึ่งเก้า ฝันว่าได้กินก้อยกุ้ง ฝันสุดท้ายฝันมีคนเอาเลขในแบงค์พันให้ดู ท่านผู้ฝันเห็นเป็นตัวเลข เก้าเก้าทับห้า แล้วเขายังบอกว่า สี่โมงเย็นวันนี้เขาจะไปออมทองด้วยนะต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ารถยนต์ยางรั่ว ในฝันท่านได้ถามร้านเขาเปลี่ยนเส้นละ สองพัน บาท ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ ห้าห้าห้าหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณพ่อฆ่าข่มขืนเด็กอยู่ที่บ้านหลังเก่า บ้านเลขที่ในฝันคือ ห้าสาม หมู่หนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์มีคนขี่มาข้างๆ แล้วเขาพูดบอกว่าป้ายทะเบียนรถของเธอจะหลุดแล้วนะ ทะเบียนรถที่ท่านขับในฝันคือ สี่เก้าเก้าห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นคุณพ่อเดินลากศพไปตามถนน คุณพ่อของท่านเกิดพศสองสี่เก้าเจ็ด อายุ เจ็ดสิบ ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองไปซื้อเสื้อในราคา สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วในฝันพ่อค้าบอกว่าเร็วๆด้วยเครื่องกำลังจะออกแล้วนะ เวลา สิบส องจุดหนึ่งห้า นาที ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถถูกขโมย แล้วในฝันเห็นมีคนเข็นศพผ่านหน้าท่านไปด้วย ทะเบียนรถในฝันคือ สองศูนย์แปดเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้กลับบ้านแล้วเห็นคุณแม่อยู่ในบ้าน ความจริงคุณแม่ของท่านเสียแล้วเมื่อท่านอายุ ห้าสิบสี่ ปี บ้านเลขที่ที่ฝันถึงคือ สองเจ็ดทับหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคนเขียนตัวเลขที่กระดานดำ เห็นเป็นตัวเลข หกสามสอง ในฝันท่านได้จ้องดูแล้วได้ยินเสียงคนแก่พูดบอกว่าตัวเลขนี้จะออกแน่ๆ เพราะว่าเป็นตัวเลขจากก้นหอยนะ ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วเห็นเขากำลังทำพิธีบวงสรวงขอตัวเลขเสียงทาย ในฝันเห็นมีงูจงอางตัวใหญ่หนึ่งตัว คาบใบโพสีเขียวมาให้ และที่ใบโพมีตัวเลข หกหกเก้า คนฝันท่านอายุ สามสิบ ปี ทะเบียนรถที่ขับในฝันคือ สามเจ็ดเก้าสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองได้ขับรถแต่รถสูงมาก อยู่บนตึก ห้า ชั้น ท่านผู้ฝันขับรถลงมาเรื่อยๆ ทะเบียนรถที่ฝันถึงคือ หกเก้าเจ็ดหก แล้วอีกฝันฝันว่าตัวเองขายของแล้วจะเอาของใส่ในถุง ถุงปลิวหนีไปท่านได้วิ่งตามถุง เห็นเบอร์ที่ถุงเขียนเป็นตัวเลข แปด คูณด้วย สิบหก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ในฝันท่านฟื้นกลับคืนมา ท่านผู้ฝันได้พยุงและเห็นคุณพ่อนั่งคุยกับคนแถวบ้าน จากนั้นภาพตัดมาที่ท่านผู้ฝันหารองเท้า แล้วเห็นรองเท้าตัวเองมีตัวเลขอยู่บนรองเท้าสีดำคือ หนึ่งเก้า พ่อของท่านจริงๆเสียชีวิตแล้วเมื่อท่านอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยืนคุยกันกับผู้หญิงแล้วเขาถามบอกว่ามีอะไรหมดบ้าง ในฝันมีคนหนึ่งพูดบอกว่ายังเหลืออีกหลายอย่าง แล้วเขายื่นกระดาษให้ดู ในฝันเห็นเป็นตัวเลข หนึ่งห้าศูนย์ ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าลูกสาวอายุประมาณ สามถึงสี่ ขวบหยิบลอตเตอรี่ให้ เลขท้ายในฝันที่เห็นคือ สามห้าแปด เป็นลอตเตอรี่ของปีพศสองห้าหกสอง แต่ความจริงแล้วปัจจุบันลูกสาวของท่านอายุ เก้า ปี แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกการสนับสนุนนะคะ สวัสดีค่ะ